สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งค่ะ วันนี้เรามาลุ้นกันว่าแม่น้ำหนึ่งแจกหวยตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ แนวทางตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งงวดที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม ก็จะมีแนวทางฮานอย และแนวทางลาวนะคะ ฮานอยนี้ก็ลุ้นได้ทั้งสามฮานอยนะคะ ทั้งฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ ส่วนใครชอบแนวทางลาวก็เก็บไว้ลุ้นลาวสตาร์ และวันนี้มีลาวสามัคคีนะคะ แนวทางของแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม ก็จะมีแนวทางฮานอย และแนวทางลาวนะคะ แม่น้ำหนึ่งให้เน้นที่ฟันศูนย์ค่ะ ฟันขาดที่ ศูนย์สอง และ ศูนย์หก ค่ะ และเลขสองตัวในตารางก็จะมีเลข สองหก หกเก้า สองเก้า และ เก้าศูนย์ นะคะ เลขกันสามตัวก็จะมีเลข ศูนย์แปดสาม เราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ